5. หลักการจิตวิทยาการครองใจคน 1. เข้าใจธรรมชาติมนุษย์ ลองนึกภาพว่าคุณเป็นสวนที่เต็มไปด้วยต้นไม้หลากหลายชนิดแต่ละต้นมีลักษณะเฉพาะตัว มีความต้องการที่แตกต่างกันบางต้นชอบแดดจัดบางต้นชอบร่มเงา บางต้นต้องการน้ำมาก บางต้นต้องการน้ำน้อย หน้าที่ของคุณคือการเข้าใจความต้องการของต้นไม้แต่ละต้น และดูแลพวกมันให้เติบโตอย่างแข็งแรง การเข้าใจธรรมชาติมนุษย์ก็เหมือนกันครับ คนแต่ละคนมีความแตกต่างกันมีความต้องการที่แตกต่างกัน บางคนต้องการการยอมรับบางคนต้องการความท้าทาย บางคนต้องการความมั่นคง หัวหน้าที่ดีจะเข้าใจความแตกต่างเหล่านี้ และปรับวิธีการทำงานให้เหมาะสมกับแต่ละคน ลองนึกภาพว่าคุณมีลูกทีมที่เก่งกาจแต่ขาดความมั่นใจคุณจะทำอย่างไร คุณอาจจะให้กำลังใจ ชมเชยในความสามารถและมอบหมายงานที่ท้าทาย แต่ไม่ยากเกินไปเพื่อให้เขาได้พัฒนาความมั่นใจ หรือถ้าคุณมีลูกทีมที่ขี้อายไม่กล้าแสดงความคิดเห็น คุณอาจจะสร้างบรรยากาศที่เปิดกว้างและเป็นกันเอง เพื่อให้เขารู้สึกสบายใจที่จะแสดงความคิดเห็น การเข้าใจธรรมชาติมนุษย์ไม่ใช่เรื่องยากแต่ต้องอาศัยความใส่ใจและการสังเกต หัวหน้าที่ดีจะสังเกตพฤติกรรมของลูกทีมรับฟังความคิดเห็นและทำความเข้าใจความรู้สึกของพวกเขา เมื่อคุณเข้าใจลูกทีมของคุณคุณก็จะสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งสำคัญคือการมองคนในแง่บวกเชื่อว่าทุกคนมีศักยภาพ และพร้อมที่จะพัฒนาตนเอง หัวหน้าที่ดีจะให้โอกาสลูกทีมได้แสดงความสามารถและสนับสนุนให้พวกเขาเติบโต การเข้าใจธรรมชาติมนุษย์คือการเข้าใจว่าทุกคนต้องการการยอมรับ การมีส่วนร่วมและการเติบโตเมื่อคุณเข้าใจสิ่งเหล่านี้ คุณก็จะสามารถสร้างทีมที่แข็งแกร่ง และประสบความสำเร็จได้อย่างยั่งยืน 2. มีทักษะการสื่อสารขั้นสูง ลองนึกภาพว่าการสื่อสารคือสะพานที่เชื่อมโยงความคิดความรู้สึก และความเข้าใจระหว่างผู้คน ทักษะการสื่อสารขั้นสูงก็คือการสร้างสะพานที่แข็งแรงสวยงาม และสามารถรองรับการเดินทางที่ซับซ้อนได้ การสื่อสารไม่ใช่แค่การพูดหรือการเขียนแต่เป็นการสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้ง หัวหน้าที่สื่อสารเก่งจะสามารถถ่ายทอดวิสัยทัศน์ แรงบันดาลใจ และความคาดหวังได้อย่างชัดเจน ทำให้ลูกทีมเข้าใจเป้าหมาย และทิศทางของทีมอย่างแท้จริง ลองนึกภาพว่าคุณกำลังอธิบายแนวคิดที่ซับซ้อนให้ลูกทีมฟัง คุณจะทำอย่างไรให้พวกเขาเข้าใจได้ง่าย คุณอาจจะใช้ภาษาที่เรียบง่าย ใช้ตัวอย่างที่ชัดเจน หรือใช้ภาพประกอบเพื่อช่วยในการอธิบาย การสื่อสารที่ดีคือการปรับวิธีการสื่อสารให้เหมาะสมกับผู้ฟังแต่ละคน การฟังก็เป็นส่วนสำคัญของการสื่อสารหัวหน้าที่ฟังเก่ง จะรับฟังความคิดเห็นของลูกทีมอย่างตั้งใจ ให้ความสำคัญกับสิ่งที่พวกเขาพูดและแสดงความเข้าใจในสิ่งที่พวกเขาต้องการจะสื่อ การฟังที่ดีคือการสร้างความรู้สึกว่าลูกทีมได้รับการยอมรับและมีคุณค่า การสื่อสารไม่ใช่แค่การส่งสารแต่เป็นการสร้างความสัมพันธ์ หัวหน้าที่สื่อสารเก่งจะสร้างบรรยากาศที่เปิดกว้างและเป็นกันเอง ทำให้ลูกทีมรู้สึกสบายใจที่จะแสดงความคิดเห็นและพูดคุยกัน การสื่อสารที่ดีคือการสร้างความไว้วางใจและความเข้าใจซึ่งกันและกัน 3. มีการสร้างความสัมพันธ์ หัวหน้าที่สร้างความสัมพันธ์เก่งไม่ใช่แค่เจ้านาย แต่เป็นเพื่อนร่วมทางที่พร้อมจะเดินเคียงข้างลูกทีม พวกเขาเข้าใจว่าทุกคนมีความแตกต่าง มีความต้องการ และมีเรื่องราวที่แตกต่างกันไป การสร้างความสัมพันธ์จึงต้องอาศัยความเข้าใจความเห็นอกเห็นใจและความจริงใจ ลองนึกภาพว่าคุณกำลังสนทนากับลูกทีมที่กำลังเผชิญกับปัญหาคุณจะไม่ใช่แค่ผู้ให้คำแนะนำ แต่เป็นผู้รับฟังที่พร้อมจะเข้าใจความรู้สึกของเขา คุณจะสร้างบรรยากาศที่ปลอดภัยและเป็นกันเอง เพื่อให้เขารู้สึกสบายใจที่จะเปิดใจและพูดคุย การสร้างความสัมพันธ์ไม่ใช่แค่การพูดคุยแต่เป็นการสร้างประสบการณ์ร่วมกัน หัวหน้าที่ดีจะสร้างโอกาสให้ลูกทีมได้ทำงานร่วมกันได้เรียนรู้ร่วมกัน และได้เติบโตไปด้วยกันพวกเขาจะสร้างวัฒนธรรมที่ส่งเสริมการทำงานเป็นทีม การช่วยเหลือซึ่งกันและกันและการเฉลิมฉลองความสำเร็จร่วมกัน การสร้างความสัมพันธ์ไม่ใช่แค่การสร้างเครือข่าย แต่เป็นการสร้างชุมชน หัวหน้าที่ดีจะสร้างชุมชนที่ทุกคนรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งรู้สึกได้รับการยอมรับและรู้สึกมีคุณค่า พวกเขาจะสร้างบรรยากาศที่อบอุ่น และเป็นกันเองทำให้ทุกคนรู้สึกเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน การสร้างความสัมพันธ์ไม่ใช่แค่ทักษะแต่เป็นศิลปะ หัวหน้าที่สร้างความสัมพันธ์เก่งจะใช้ความรู้สึกความเข้าใจและความสร้างสรรค์ เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งและยั่งยืน พวกเขาจะสร้างความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่แค่เรื่องงาน แต่เป็นเรื่องของคน ที่เชื่อมโยงกันด้วยความไว้วางใจความเคารพและความเข้าใจ 4. ช่วยพัฒนาผู้อื่น หัวหน้าที่พัฒนาผู้อื่นเก่งไม่ใช่แค่หัวหน้างาน แต่เป็นครูที่พร้อมจะแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ พวกเขาเข้าใจว่าทุกคนมีเส้นทางการเรียนรู้ที่แตกต่างกัน การพัฒนาผู้อื่น จึงต้องอาศัยความเข้าใจ ความอดทนและความเชื่อมั่นในศักยภาพของแต่ละคน ลองนึกภาพว่าคุณกำลังมอบหมายงานที่ท้าทายให้กับลูกทีมคุณจะไม่ใช่แค่ผู้สั่ง แต่เป็นผู้ให้โอกาสที่เปิดโอกาสให้พวกเขาได้แสดงความสามารถและพัฒนาตนเอง คุณจะให้คำแนะนำให้กำลังใจ และให้ข้อเสนอแนะเพื่อช่วยให้พวกเขาเติบโต การพัฒนาผู้อื่นไม่ใช่แค่การฝึกอบรม แต่เป็นการสร้างวัฒนธรรมการเรียนรู้ หัวหน้าที่ดีจะสร้างบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้การแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง พวกเขาจะสร้างวัฒนธรรมที่ทุกคนกล้าที่จะผิดพลาดกล้าที่จะเรียนรู้และกล้าที่จะเติบโต การพัฒนาผู้อื่นไม่ใช่แค่หน้าที่แต่เป็นความรับผิดชอบ หัวหน้าที่ดีจะตระหนักว่าการพัฒนาผู้อื่นคือการลงทุนในอนาคตของทีมและองค์กร พวกเขาจะให้ความสำคัญกับการพัฒนาผู้อื่นอย่างจริงจังและต่อเนื่อง การพัฒนาผู้อื่นไม่ใช่แค่ทักษะแต่เป็นศิลปะ หัวหน้าที่พัฒนาผู้อื่นเก่งจะใช้ความเข้าใจ ความเห็นอกเห็นใจและความสร้างสรรค์เพื่อสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ที่มีความหมายและการเปลี่ยนแปลง พวกเขาจะสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นก้าวข้ามขีดจำกัด และเติบโตไปสู่เวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง 5. มีความฉลาดทางอารมณ์ ความฉลาดทางอารมณ์ไม่ใช่แค่การควบคุมอารมณ์แต่เป็นการเข้าใจภาษาของอารมณ์ หัวหน้าที่ฉลาดทางอารมณ์จะสามารถรับรู้ได้ว่าตัวเองและคนรอบข้างกำลังรู้สึกอย่างไร พวกเขาเข้าใจว่าอารมณ์มีผลต่อความคิดและการกระทำอย่างไร และรู้วิธีที่จะจัดการกับอารมณ์อย่างสร้างสรรค์ ลองนึกภาพว่าคุณกำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่ตึงเครียด คุณจะไม่ปล่อยให้อารมณ์โกรธหรือหงุดหงิดมาครอบงำแต่คุณจะหยุดคิดทบทวนและหาทางออกที่ดีที่สุด คุณจะใช้ความฉลาดทางอารมณ์ในการจัดการกับความเครียด และรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง ความฉลาดทางอารมณ์ไม่ใช่แค่ทักษะส่วนตัว แต่เป็นทักษะทางสังคม หัวหน้าที่ฉลาดทางอารมณ์จะสามารถสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นและเป็นกันเอง พวกเขาเข้าใจว่าทุกคนมีความแตกต่าง และรู้วิธีที่จะสื่อสารและทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ ความฉลาดทางอารมณ์ไม่ใช่แค่เรื่องของหัวใจ แต่เป็นเรื่องของสมอง หัวหน้าที่ฉลาดทางอารมณ์จะใช้ความคิดเชิงบวกและมองโลกในแง่ดี พวกเขาเข้าใจว่าความล้มเหลวคือส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ และรู้วิธีที่จะเปลี่ยนความผิดพลาดให้เป็นโอกาส ความฉลาดทางอารมณ์ไม่ใช่แค่คุณสมบัติ แต่เป็นกระบวนการ หัวหน้าที่ฉลาดทางอารมณ์จะพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง พวกเขาเปิดใจรับฟังความคิดเห็นจากผู้อื่น และรู้วิธีที่จะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น ความฉลาดทางอารมณ์คือการสร้างสมดุลระหว่างความคิดและอารมณ์ หัวหน้าที่ฉลาดทางอารมณ์จะสามารถใช้ทั้งสองอย่างได้อย่างลงตัว พวกเขาเข้าใจว่าอารมณ์คือพลังที่ยิ่งใหญ่ และรู้วิธีที่จะใช้พลังนี้ในการสร้างสรรค์สิ่งที่ดี สรุป จิตวิทยาการครองใจคนไม่ใช่เวทมนต์แต่เป็นศิลปะแห่งการเข้าใจ มันคือการเดินทางเข้าไปในโลกภายในของมนุษย์ เพื่อค้นหาว่าอะไรคือสิ่งที่ขับเคลื่อนพวกเขา อะไรคือสิ่งที่ทำให้พวกเขารู้สึกมีคุณค่าและอะไรคือสิ่งที่ทำให้พวกเขาอยากที่จะติดตามคุณ ลองนึกภาพว่าคุณกำลังสร้างสะพานเชื่อมโยงหัวใจกับหัวใจ จิตวิทยาการครองใจคนคือการเรียนรู้ที่จะสร้างสะพานที่แข็งแรงและยั่งยืน ที่ทำให้ผู้คนรู้สึกว่าพวกเขาได้รับการยอมรับเข้าใจและสนับสนุน มันไม่ใช่แค่เรื่องของการเอาใจหรือควบคุม แต่เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริงบนพื้นฐานของความไว้วางใจความเคารพและความเข้าใจ มันคือการเรียนรู้ที่จะมองเห็นศักยภาพในตัวของผู้อื่น และช่วยให้พวกเขาเติบโตไปสู่เวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง จิตวิทยาการครองใจคนคือการเรียนรู้ที่จะอ่านใจ ไม่ใช่ในเชิงของการรู้ความคิด แต่เป็นการเข้าใจความรู้สึกความต้องการและแรงจูงใจที่ซ่อนอยู่ภายใต้พฤติกรรมภายนอก มันคือการเรียนรู้ที่จะสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพสร้างแรงบันดาลใจ และสร้างบรรยากาศที่ทุกคนรู้สึกเป็นส่วนหนึ่ง มันคือการเรียนรู้ที่จะเป็นผู้นำที่แท้จริง ที่ไม่ใช่แค่สั่งงานแต่เป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจ สร้างความไว้วางใจและสร้างทีมที่แข็งแกร่งและประสบความสำเร็จ หัวหน้าของคุณตรงกับข้อไหนบ้างครับ หรือคุณได้ทำข้อไหนกับลูกทีมของคุณบ้างคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ